เย้
วันนี้ค่ะพี่แก้มจะพาไปดู teaser เกมนี้เพื่อนาย
ว้าว
ก็คือมีนปิงเล่น
มาแล้วจ้ะ
แล้วเป็นเรื่องเกี่ยวกับเห็นแบบว่าโปสเตอร์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบงมีบาสอะไรอย่างงี้เนาะที่เราเห็น่กันก็แต่ไม่รู้เรื่องย่อไม่รู้อะไรเลยนะ
มีบาสใช อืมอืมไม่รู้พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่รู้เลย คือแบบว่ามาแบบโล่งๆมาลองดูต้องขอโทษทุกคนด้วยที่แบบไม่ได้ทำการบ้านมาก่อน
โล่งเหมือนกัน ใช่ค่ะ
แต่ว่าคิดว่าไม่น่าจะเข้าใจยากเดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าก่อนไปค่ะ
ฝากทุกคนด้วยค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
ที่สำคัญค่ะ คอมเมนต์พูดคุยเป็นกำลังใจให้กันเผื่อเผื่อว่ามีคนแบบว่าอยากให้
ใช่ ใช่
react
ถูกต้อง
เนาะดูกระแสตอบรับจากแฟนๆโอเคค่ะ
ใช่ค่ะ
ไปดูกันค่ะ ไอยา ไอยา
อ้าย <laughs>
เอ้า ออดีส
นี่เป็นครั้งที่สามนะที่คุณปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอ่ะ
ให้โอกาสทีมเราอีกครั้งนะครับท่านผอ
กูจะแนะนำให้พวกมึงรู้จักกับสมาชิกคนใหม่
อ้ายหล่อยังเลยอะนะ
ริว
โอ๊ย กูไม่ใช่ลูกทีมมึง มึงก็ไม่ใช่กัปตันกู แต่มึงเป็นแค่
อ้าว
ไอ้คุณหนูเซนน้อยของกูไง
อ้าวเขารู้จักกันเหรอ
เราอะตอม เราเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้
เฮ้ย
แฟรงค์
แฟรงค์นี่
เซน ขอบใจมากนะอะตอม
มึงเป็นอะไรกับเซนมึงเข้ามาเสือกเพื่อน สนิท
ว้าว ทีนี้แหละดูมันขึ้น
แล้วเขานอนกันสามคนเลยอะ
อย่าบอกนะจบแล้ว
อย่าบอกนะจบ
ยัง
กลัวที่ไหน
อ้าว พี่กองเริ่มกลับเหมือนเดิม
โอ้ยอ่ะพี่อยากดูอ่ะ
feel แบบว่าทุกวันพุธพฤหัส สองทุ่มตอนแรกยี่สิบหก
ยี่สิบหกมิถุนา
พี่แก้ม
พี่รอลุ้นว่าจะมีอะไรอีกไหม
รู้เหมือนกันสั้นไป
สั้นนะ
อ๋อเขาอาจจะปล่อยแค่ teaser trailer อาจจะมาอีกเต็มๆกว่านี้หรือเปล่า
น่าจะเต็มเต็มจุกจุก
มาแบบ teaser สั้นๆก่อน
ใช่ค่ะ
เขาเรียกเรียกน้ำย่อย
เรียกได้ย่อยจริง
<laughs> อ่ะพี่แก้มก่อนเลยเป็นไงบ้าง
ๆชอบมาก
เพราะว่าตอนแรกอ่ะตอนปิงออกอ่ะพวกเราก็กรี๊ดระดับหนึ่งแต่พอมีนออกอยู่ๆก็มีเสียงข้างๆกรี๊ดขึ้นมา
มีนออกนี้ <coughs>
<laughs> อ่าเป็นไง
ปิงยังไม่เท่าไหร่พอมีนออกนี่คือโอ้ my god
<laughs> ไม่ต้องถามก่อนเล่นบาสยังไงทำไมไม่ใส่เสื้อ
เออ
<laughs> แซวแซวอ่ะ
เออพี่ชอบพี่ว่าแบบว่ามันเป็น
ค่ะ อืม
เป็นอะไรที่ท้าทาย
อ่า
ดูเหมือนมันมีอะไรอ่ะเป็นการแข่งบาสของสองไม่รู้อยู่โรงเรียนเดียวกันหรือเปล่า
เออ น่าจะอยู่
มหาลัยหรือโรงเรียนอ่ะ
<laughs> เขาใส่ชุดนักเรียน
เออนักเรียนแล้วกัน
ใช่ป่ะแล้วเขาใส่ชุดนักเรียนไหมจ๊ะ
ใช่ใช่ชุดนักเรียน
ไม่รู้ว่าทุกคนรู้แค่ว่า น่าจะแบบเพิ่งเข้ามาในชมรมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วเขาตอนแรกหนูก็นึกว่าเขาจะทะเลาะกันแต่สุดท้ายเหมือนมี something
เออมันมี something แต่ว่าแต่ว่าก่อนจะมี
ใช่
something น่าจะทะเลาะกันก่อนแหละมั้ง
อ๋อนิดๆใช่ไหม
อันนี้เขาตัดมาให้เราดูแบบว่าเออเขาก็มีมุมหวานมี something เหมือนกันนะ
ทุกวันนี้ไม่อยากเดาอะไรเลยเนี่ยช่วงนี้เดาผิดบ่อยกันมาก
เออเราผิดจริงเราผิดจริงทุกคน
<laughs> ช่วงนี้เดาผิดบ่อยมากทุกคนไม่รู้เป็นไร
จริงจริง
อาจจะแบบว่าดูหลายเรื่องแล้วทำงานเยอะแล้วสับสนดูหลายอย่าง
อืม จริงค่ะ
เดาผิดเยอะอืม
และการตัดเขาดีเลยอ่ะ
ใช่ค่ะใช่
เนาะตัดแบบว่าตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดูน่าสนใจค่ะ
อ๋อแล้วก็จะรู้ว่ามีน้องแฟรงค์อ่ะ
น้องแฟรงค์
ที่เข้ามาว่าเหมือนจะชอบหรือเปล่าก็เขาบอกว่าเขาสนิท
มีมือที่สามมือที่สามเออเขาสนิทกันมาก่อน
ไม่รู้ว่าแบบว่า ไม่รู้ว่าชอบจริงๆหรือว่าแค่อยากปั่นอันนี้เราก็ไม่รู้
เออ เราก็ไม่รู้
เออแต่ไม่แน่จะชอบจริง
แล้วก็ตีเนียน
ๆอืมพอเขานอนกันเนี่ยเราสองสามคน
เออสามคนน่ะ
น่าจะแบบแย่งกันหรือเปล่าว่าใครจะสนิทมากกว่าอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เออจริง
นี่ใช้คำพูดสวยหรูมากเลยนะ <laughs> ที่จริงก็คือแย่งกันจีบหรือเปล่าเอาง่ายๆเออ
แย่งกันจีบ แย่งกันเอาละค่ะฉันต้องได้อะไรอย่างเงี้ยของของฉัน
เออเออแล้วพี่แก้มเว้นสนุกตกใจหนูเกือบ พี่แก้มแย่งกันเอาแล้วค่ะหนูแบบพี่แก้มแล้วหนูจะแก้ยังไง
อ่ะ
ก็คือเอาแบบแย่งชิงใช่ไหม
ใช่
ทุกคนใจนะ
<laughs> แย่งชิงกันไง
ใจนะแต้วจริงเมื่อกี้
ว่าใครจะก็คือว่าใครจะแบบว่าได้ไปครอบครอง
เออ เราเป็นคนใต้ก็เลยพูดนะ
เออก็เลยแรงผันเนียน
ใจหนูแป้วจริงแบบ
จริงอ่ะ
พี่แก้ม แย่งกันเอา โอเคว่าใครจะได้เนาะ
อืม
อย่าเว้นนานนะคะ
เว้นนานไม่ได้เห็นไหมความหมายเปลี่ยน
เออนั่นแหละ โอเคเคมีก็ดีเนาะน่าติดตาม
เคมีดีอยู่แล้ว
มินปิงอ่ะเราก็ดูอ๋อเราเคย react แค่ไอลงไหนใช่ไหมคะของน้อง
ใช่ไอ้ลงไหน
แล้วหลังจากนั้นเราก็พักไปยาวเลย
ยาว
ไม่ค่อยได้แบบ react ของน้องเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็หวังว่าเรื่องนี้จะมีโอกาส
จะมีแฟนคลับน้องอืมแฟนคลับน้องเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะๆ
อืมอืม ใช่ใช่มาพูดคุยกันมาเมาส์มอยแบบว่ามา
จริงไหม อืม
support นั่นแหละเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนคลับแบบคอมเมนต์เยอะยอดดูเยอะเราก็อยากถาม
ใช่ค่ะ
ถ้าแบบว่าสามารถทำได้ไม่ติดลิขสิทธิ์นะคะ
ถูกต้อง
อืมโอเคเพราะฉะนั้นก็ฝากด้วยนะคะทุกคนคอมเมนต์นะคะแล้วก็ค่ะพี่แก้ม
ห้ามลืมที่สุดค่ะกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งข้างๆให้พวกเราด้วยนะคะ
คลิปนี้ก็ไปแล้วนะคะเจอกันถ้ามีโอกาสได้ react
ใช่ค่ะ
<laughs> โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย